สามราศีนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระศุกร์ย้ายเนี่ยได้รับอิทธิพลนะครับเรียกว่าความรักความใคร่นะครับมากเป็นพิเศษกับดวงชะตาของสามราศีนี้นะครับนี่มีราศีอะไรบ้างครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกครับว่าเมื่อคลิปก่อนนะครับผมพูดถึงเรื่องของดาวศุกร์ย้ายนะครับช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาจนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับฉะนั้นมันเป็นดาวของเรื่องของเซ็กนะครับเรื่องของทางเพศถ้ามุมเรื่องของเรียกว่ามีโอกาสนะที่ เรียกว่าถ้าใครที่แบบโสดอยู่นะครับมีโอกาสที่จะมีคู่ก็ได้หรือว่าช่วงนี้ถ้าใครเข้ามาหานะครับก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับลึกซึ้งแบบลึกมากๆนะครับลึกแบบแนบแน่นทั้งใจทั้งกายอะไรอย่างนี้เลยนะฮะฉะนั้นนะครับมีราศีใดบ้างครับราศีแรกเด่นมากๆเลยครับราศีนะครับนี่ในนี้ฮะราศีเมษนะครับนี่ราศีเมษนะครับรู้ใครเห็นป่ะนะฮะนี่คือราศีเมษครับมีดาวกลุ่มดาวคู่นี้นะครับมีทั้งดาวศุกร์นะครับดาวพุธนะฮะดาวราหูดาวมฤตยูครับนี่มันมี spark พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซานนะครับเห็นไหมมันอยู่เสพสมจนสมซานอยู่ในราศีเมษนะครับนี่ราศีเมษนะฮะนี่เพราะฉะนั้น เรื่องแรกครับคนราศีเมษช่วงนี้ speed เรื่องความรักได้ใครที่โสดช่วงนี้ ถ้าอยากมีคู่อยากมีแฟนนะครับช่วงนี้จีบใครมีโอกาสที่จีบติดหรือว่าถ้าใครที่มาจีบเรานะครับก็มีโอกาสที่จะตกล่องปองชิงนะครับอืมเชยไปไหมตกล่องปองชิงภาษาเก่าเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือว่าถ้าสมมติคุณไป จีบใครนะครับคุณอาจจะมีวิธีที่จะพูดวิธีที่จะคุยนะครับหรือภาษาศิลปะของการใช้ภาษาค่อนข้างจะ สุนทรีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ฟังก็จะเคลิบเคลิ้มแล้วก็ฟังรู้สึกดีด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะใกล้ชิดกับเราเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าถ้าคนราศีเมษช่วงนี้นะครับอยากมีคู่จะมีคู่จีบใครมีโอกาสที่จะจีบติดแล้วก็ช่วงนี้ยังต้องระมัดระวังครับมันเป็นดาวแห่งความใคร่ด้วยนะครับฉะนั้นบางทีถ้านัดหมายพบเจอนะฮะมันไม่ได้แค่ เจอกันเฉยๆนะครับมันอาจจะต่อเนื่องนะครับไปนะครับต่อเรื่องไปมากกว่านี้แบบนัดหมายเจอกันในห้างกินข้าวทั่วๆไปนะฮะคุยไปคุยมานะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแมวที่ห้องเราไหมล่ะนะเนี่ยฮะภาษาเนี่ยเห็นเห็นชอบใช้กันนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมันก็จะยาวเลยไงฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับคนราศีเมษครับราศีที่สองครับแน่นอนครับราศีเมษฝั่งตรงข้ามของราศีเมษคือราศีตุลนะครับนี่ราศีตุลนะครับดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์นะครับแล้วก็เล็งด้วยนะครับในกลุ่มดาวคู่นี้คือกลุ่มดาวทางเพศเลยนะฮะฉะนั้นมันอยู่ในปลุ่มราศีเมษแล้วแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่ครับราศีตุลนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือราศีที่สองครับคนราศีตุลช่วงนี้อารมณ์ทางเพศค่อนข้างจะ โหถ้าสมัยแบบวัยรุ่นก็เรียกรุนแรงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนถูกไหมฮะมันอาจจะมีอารมณ์สุนทรีก็ได้นะอาจจะมีอารมณ์ความรักที่ดูโรแมนติกก็ได้นะฮะหรืออาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกนะครับผูกพันกับคนที่รักนะครับเรียกว่าอยากอยู่ใกล้ชิดกันนะฮะอยากตัวติดกันไปไม่ต้องโกอะไรเงี้ยนะครับก็ได้นะครับแต่โดยรวมถ้าเอาฟังแบบ ดู hardcore หน่อยนะมันก็จะโอกาสที่จะมีถ้าเป็นแบบ เพศและวัยนะครับแล้วก็สถานที่เวลาทุกอย่างบรรจงกันเหมาะเจาะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของทางเพศนะครับหรือเรื่องก็เรียกว่าเสพสมจนสมสารก็แปลว่ามีดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ค่อนข้างจะพุ่งพล่านนะครับหรือว่าเลยเถิดไปนะครับไปในจุดหรือตำแหน่งนะครับที่บางคนอาจจะไม่คาดคิดว่าโอ้โหมันมาถึงขนาดนี้เลยหรืออะไรเงี้ยนะฮะนี่คือราศีที่สองครับราศีที่สามนะครับคือราศีนะครับกลุ่มข้างๆเลยฮะนี่ราศีราศีนะครับราศีนะครับแน่ราศีพฤษภนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนราศีพฤษภดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์แน่พระศุกร์คือเลขหกนะฮะแล้วโคจรนี่กลุ่มนี้อยู่ในภพวินาศของตัวเองนะครับมันมีอะไรซ่อนเร้นนะครับฉะนั้นคนราศีพฤษภก็อาจจะมีคนแอบชอบนะฮะหรือว่าอาจไปชอบใครนะครับหรืออาจจะคุยกับใครส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับคือมันมีมุมดาวดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะฮะแล้วมันไปอยู่คู่กับดาวราหูนะฮะศุกร์ราหูนี่มันเรียกว่าถ้าเป็นมุมดาวในมุมของเรื่องของทางเพศก็เรียกเสพสนเสพสมนะฮะยิ่งกว่าสมซาเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าโอ้โหแบบนัวเนียนัวเนียเลยนะครับฉะนั้นนะครับก็เลยบอกว่าใครที่อยู่ในสามราศีนี้นะครับคือราศีเมษราศีตุลราศีพฤษภนะฮะช่วงนี้มุมดาวถ้าอยากมีคู่มีโอกาสที่จะมีคู่ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังจะไปมีกิ๊กแล้วก็ถ้าสมมุตินะครับว่ามีเรียกว่าความรักนะฮะมีการนัดหมายพบเจอนะครับกับคนที่แบบโสดอยู่เนาะแล้วก็ไปพบเจอใครนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับมันจะเลยเถิดไปไกลเลยนะครับไปจนถึง ห้องใครห้องมันอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เตียงใครเตียงมันอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับที่ต้องระมัดระวังคืออันเนี้ยอันนี้เรื่องสักครู่นี้เราป้องกันได้แล้วแหละนะฮะแต่ว่าต้องระมัดระวังคนอาจจะแอบคิดร้ายกับเรานะครับบางทีเขาอาจจะ เราอาจจะกลับบ้านเปลี่ยวๆกลางค่ำกลางคืนแล้วก็มุมดาวแบบนี้มันจะมีแรงดึงดูดนะครับมันเหมือนกับพวกผึ้งตัวผู้ตัวเมียนะที่มันอาจจะได้กลิ่นนะครับฟีโรโมนแบบโอ้โหพอเรียกส่งไปไกลนะฮะเราอยู่ที่ไหนมันจะมีบินมาหาเรานะครับเป็นพวกเหมือนพวกจักจั่นนะฮะพวกนี้บางทีเสียงแจ๊กแจ๊กแจ๊กนะครับแค่เดินผ่านเขาจะรู้สึกนะครับว่าอยากจะมีอะไรกับเรานะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังสามราศีนี้ต้องระมัดระวังร่างกายจิตใจและความรู้สึกของตัวเองนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะสมัยโบราณเขาก็ บอกว่าให้เข้าวัดไปปฏิบัติธรรมนะครับยุคปัจจุบันคนก็เชื่อเรื่องศาสนาน้อยลงแต่ก็ เชื่ออะไรก็ตามนะครับก็ให้ระวังตัวแล้วกันเนาะแล้วแต่ว่าเราจะศรัทธาแบบไหนแต่ว่าให้รู้ว่าระมัดระวังกายใจช่วงนี้เป็นพิเศษสำหรับการที่จะอยู่กับใครสองคนหรือสำหรับการที่จะคุยนะครับจีบใครกันสองคนหรือว่าสำหรับการที่ใช้ภาษาในการสนทนากับใครนะครับมันมีโอกาสที่จะลึกซึ้งกันได้มากเป็นพิเศษนะครับโอเคเนาะก็ไล่ฟังครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากรู้ว่าดวงเมืองนะครับในเรื่องของดาวแบบนี้นะครับเป็นอย่างไรผมทำไว้คลิปก่อนแล้วแต่ว่าอันนี้สามราศีที่ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษนะโอเคครับขอให้โชคดีมีความสุขแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยกันครับสวัสดีครับ